สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมเป๊กผลิตโชคนะครับ วันนี้นะครับผมก็ตั้งใจนะครับที่จะมาให้กำลังใจทุกคนนะครับ กับทุกคนที่กำลังเผชิญหน้านะครับกับสถานการณ์ในช่วงนี้นะครับกับโควิด-19 นะครับ ก็จริงๆแล้วผมก็คงทำอะไรมากไม่ได้นะครับ ผมก็ประสบปัญหาเหมือนกันนะครับ ทุกคนก็เป็นเหมือนกัน แต่เราจะต้องรอดไปด้วยกันนะครับ ยังไงผมก็ขออนุญาตนะครับ ให้กำลังใจนะครับสำหรับคนที่ คิดว่าน่าจะเป็นโควิดนะครับ ก็ขอให้รักษาสุขภาพแล้วก็หายไวๆนะครับ ส่วนใครนะครับที่ยังไม่ได้เป็นโควิดนะครับ ก็ขอให้ช่วงนี้นะครับ ก็เราจะต้องตั้งใจนะครับทำให้ได้ดีที่สุดเลยนะครับ ก็คือเราก็ต้องอาจจะต้อง ปกป้องตัวเองนะครับ จาก เชื้อโรคใช่ไหมครับ ใส่ถุงมือใส่แมสอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็อยากให้ทุกคนผ่านไปได้ด้วยกันนะครับ เราจะต้องรอดไปได้ด้วยกันนะครับ ก็ยังไงผมและศิลปินจากแกรมมี่ทุกคนก็จะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ก็ แล้วสถานการณ์ดีขึ้นคงจะได้เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบายครับ
สวัสดีครับ ผมปั๊บโปเตโต้นะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่สำคัญนะครับ ที่ นอกจากเราจะต้องดูแลสุขภาพตัวเองให้แข็งแรงแล้วเนี่ย เรายังต้องดูแลสุขภาพของคนรอบข้าง ให้แข็งแรงด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ พี่ๆแพทย์แล้วก็พี่ๆพยาบาลทุกท่าน รวมถึงบุคลากรทางการแพทย์ทุกๆหน่วยเลยนะครับ ขอให้ ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรง แล้วก็ขอบคุณมากๆที่ เสียสละ แรงกายแรงใจนะครับ เพื่อพวกเราทุกคนนะครับ สิ่งที่พวกเราจะทำได้ก็คง นี่แหละครับ อย่าลืม ใส่หน้ากาก ให้ดี ก่อนที่เราจะเดินทางไปไหนต่อไหน โดยเฉพาะเวลาออกจากบ้านนะครับ ดูแลตัวเองให้ดีนะครับ แล้วก็อย่าลืมใส่หน้ากาก สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมหนุ่มกะลาครับ ขอส่งกำลังใจไปถึงพี่น้องคนไทยทุกคน และบุคลากรทางการแพทย์ทุกท่านนะครับ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงวิกฤตของพวกเรา เป็นช่วงที่เราอยู่กันอย่างยากลำบาก ใช้ชีวิตอย่างหวาดระแวง ยังไงก็ตามขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงและปลอดภัย ถ้าช่วงนี้จำเป็นจะต้องออกไปไหนจริงๆ อย่าลืม save ตัวเองนะครับ โดยการสวมหน้ากากอนามัยไว้นะครับ ที่สำคัญไม่ได้ save แค่เรา save คนในครอบครัวเรา save คนอื่นๆ และเมืองไทยจะได้กลับมาใช้ชีวิตปกติกันได้สักที ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ แล้วเจอกัน
สวัสดีค่ะ จิ๋วนะคะ ก็ส่งกำลังใจให้ทุกคนนะคะ แล้วก็รวมถึงแฟนเพลงของเราด้วยนะคะ ก็ช่วงนี้เราต้องกลับมารับมือกับสถานการณ์โควิด-19 อีกรอบหนึ่งนะคะ ก็หลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลง แล้วก็การปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้นะคะ ก็ส่งกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ ขอให้ ทำให้มันราบรื่นที่สุดแล้วก็ดีที่สุดนะคะ ก็อวยพรให้ทุกคนยังมีสุขภาพใจที่แข็งแรง แล้วก็สุขภาพกายที่แข็งแรงด้วยนะคะ อย่าลืมดูแลตัวเองนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมใส่หน้ากากเวลาออกจากบ้านนะคะ
สวัสดีครับผมโฟร์โมสไททศมิตรนะครับ ก็ ด้วยสถานการณ์โควิดแพร่ระบาดแบบนี้นะครับ อยากให้ทุกท่าน ดูแลรักษาเนื้อรักษาตัวกันนะครับ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆนะครับ แล้วก็หลีกเลี่ยงการไปในสถานที่ คนพลุกพล่านนะครับ ครับผมแล้วก็ เป็นกำลังใจให้นะครับ กับผู้ที่ได้รับผลกระทบ ทุกๆคนในทุกๆสายอาชีพ เลยนะครับ ก็ หวังว่าพวกเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน อยู่รอดปลอดภัยกันทุกคนครับ สู้ไปด้วยกันครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ แพทวงเคลียร์นะคะ ก็ ในช่วงเวลานี้นะคะ ก็อยากให้ทุกคนดูแลตัวเองให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ ไม่ว่าสถานการณ์ข้างนอกจะเป็นยังไงก็ตาม สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราเองต้องดูแลตัวเอง แล้วก็คนที่อยู่ ใกล้ชิดเราที่เราห่วงใยให้ได้ดีที่สุดนะคะ ง่ายๆที่สุดที่ทุกคนทำได้ก็คือ การใส่ หน้ากากอนามัยนะคะ ใส่แมสนะคะ ในทุกๆที่ที่เราไปนะคะ ใส่ ไปอยู่คนเดียวจริงๆอาจจะไม่ต้องใส่ก็ได้ แต่ว่าขอแนะนำทุกคนว่าถ้าเป็นไปได้นะคะ เวลาที่อยู่ในบ้านถ้าเกิดว่ามีผู้ใหญ่หรือผู้สูงอายุเนี่ยถ้าตัวเราเองยังออกไปนอกบ้านอยู่บ้านเนี่ยก็อยู่ในบ้านก็ขอให้ใส่แมสกันทุกคนนะคะ แล้วก็อีกเรื่องนึงคือ พยายามอย่านั่งทานข้าวร่วมกันนะคะ ในช่วงนี้ถ้าเกิดว่าตัวเองยังมีโอกาสที่จะออกไปไหนมาไหนอยู่อะไรเงี้ยค่ะ ก็ถ้ามีผู้ใหญ่อยู่ในบ้านก็ทานข้าวแยกกันก่อนในช่วงนี้นะคะ แล้วก็ไปไหนมาไหนออกจากบ้าน พกแมสไปด้วยนะคะ แล้วก็พกเจลแอลกอฮอล์ไปทุกที่นะคะ ก็ขอให้ ทุกคนดูแลตัวเองให้เต็มที่ แล้วก็เราจะผ่านช่วงเวลานี้ไปด้วยกันค่ะ